คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเยี่ยมน้องปังปังนะครับคุณเฮงกับคุณยุอีแล้วก็คุณปังนะครับมาเยี่ยมอ่าคุณปังคุณปังอ่าน้องปังปังแล้วกันมาเยี่ยมน้องปังปังนะครับก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับน้องปังปังโตขึ้นไหม
คุณปัง คุณปัง โตขึ้นมา
โตขึ้นมากเลยน้องปังปังน่ารักมากด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวที่แบบว่าน้องปังปังเนี่ยฝึกมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับซึ่งน้องปังอยู่แบบฝากฝึกประจำอยู่แบบสามเดือนเลยนะนะแล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าน้องปังมีพัฒนาการดีขึ้นขนาดไหนนะครับที่ก่อนหน้านี้น้องปังเนี่ยยังไม่เป็นความสามารถพิเศษเลยวันนี้นะครับก็โค้ชเชาให้คุณยุอิงแล้วก็คุณเฮงลองเล่นดูในเรื่องความสามารถอ่ะมีตั้งแต่นั่งหมอบคอยขอมืออ่ะให้ให้ให้คุณยุอิงเล่าดีกว่าเล่าความประทับใจวันนี้เป็นยังไงบ้างที่ได้เล่นกับน้อง
ก ใช่ ได้เลยค่ะ ก็คือน้องปังปังนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าโค้ชไปรับน้องจากที่ฟาร์มให้เลย
ๆครับ
น้องมาแบบผ้าขาวเพราะว่ามาตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว
ครับ อืม
เอาจริงน้องแบบทำท่าต่างๆได้ไวมากแล้วก็
อ่า
อึฉี่เป็นที่ด้วย
นี่
แล้วก็โค้ชอัปเดตรูปวิดีโอให้ดูตลอด แล้วก็อยากจะบอกว่าที่บ้านโค้ชสะอาดมาก ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นน้องหมาเลย
อืม อืม
คือเราแบบชอบมากที่น้องแบบได้อยู่ในพื้นที่ที่สะอาดมากๆ แล้วก็เลี้ยงเหมือนแบบเป็นกันเอง เพราะว่าแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
ครับ ครับ
ส่วนตัวยุอิงเห็นรีวิวโค้ชจากใน TikTok คลิป mass เยอะมาก
โอ้โห
แล้วก็บวกด้วยเรา
ครับ
สอบถามทางที่ฟาร์ม ทางที่ฟาร์มก็แนะนำโค้ชมาแล้วก็ดูรีวิวมานานพอสมควรก็เลยตัดสินใจ
ครับ อืม อ่า
ฝากเลี้ยงกับโค้ช
อืมขอบคุณมากมากเลยนะครับได้ยินแบบนี้ก็ชื่นใจ
ไม่ใช่ฝากเลี้ยงสิ ฝากฝึก
ฝากฝึก
ฝากฝึก ฝากฝึกกับโค้ชชาว
อ่านะครับคือแบบ feel มันเหมือนแบบว่าพอหลุดหลุดคำว่าฝากเลี้ยงมาเนี่ยรู้ไหมคำใหม่เพราะว่ามัน feel เหมือนมาลิมาแบบมาอยู่บ้านแบบเป็น่บ้านของตัวเองเป็นบ้านหลังที่สองถูกไหมอ่านั่นแหละอันนี้คือ
ใช ใช่ ใช่
concept ที่โค้ชเชาพยายามทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าที่เนี่ยคือบ้านอีกหลังหนึ่งของเขานะครับ
อยู่แบบกันเองมาก
อืม
ดูสิ ดูสิ
อ่ะน้องปังน่ารักไหม
น้องน่ารักมาก ปังปัง ขอมือ เก่งมากค่ะ
อืม นี่คือน้องหมาอายุสามเดือนนะครับ
มอบ มอบ
สามเดือนทำได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
อุ้ย นี่นะคะ อันนี้ท่าพิเศษ ต่อไปท่าพิเศษ
ไหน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 ยังไงยังไง <laughs> อันอันนี้อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะครับ
ปังปัง อันนี้นั่ง ปังปังมอบ
อ่ะมอบ
มอบ
ไหนไงต่อปัง
โอเค
โอเค
ปังปัง ปัง ปัง
อ้ายน่ารัก
นี่ อันนี้แค่หนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนน้องทำได้แบบเก่งมาก
<laughs> ว้าวมากว้าวมาก
ว้าวมาก ไม่คิดเลยว่าแบบจะเรียนรู้ไวขนาดนี้ ต้องชื่นชมโค้ชแล้วก็ขอบคุณโค้ชมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ <laughs> โค้ชเชานะก็จะมีทีมงานที่คุณภาพมากๆนะครับที่นี่ที่ช่วยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับก็จะมีทั้งตัวโค้ชเชา มีครูพี่เดีย มีน้องน้องแม่บ้านที่แบบทำความสะอาดแบบกระหน่ำกันเต็มที่ทั้งทั้งวัน
โอ้โห บอกเลยว่าสะอาดมาก
อ่าบอกเลยว่าแบบเขาลูกค้าเข้ามาเนี่ยต้องไม่มีกลิ่นเลยนะครับ มันต้องสะอาดจริงๆอ่ะขออีกหนึ่งคำถามละกันนะครับ
ได้ค่ะ
ณตอนนั้นนะครับ จุดตัดสินใจที่แบบว่าโชคฟันธงเลยว่าต้องเป็นโค้ชของโค้ชชาวเนี่ยอะไรที่มันตัดสินใจเลยว่าแบบต้องเป็นที่นี่เท่านั้นมีอะไรครับตอนนั้น
ก็ไปดูรีวิวแล้วก็ถูกชะตากับโค้ชด้วย
ครับอ่า ถูกชะตาเลยใช่ไหม
ด้วยแบบน้ำเสียงใช่น้ำเสียงแล้วก็รู้สึกว่าแบบโค้ชดูเป็นกันเองดูเข้าถึงง่าย
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นว่าแบบเป็นที่บ้านด้วยฝึกเลี้ยงที่บ้านไม่ใช่แบบสถานที่ฝึกหรือว่าเป็นเป็นโรงเรียน
อืม อืม
feel เหมือนแบบเลี้ยงอยู่ที่บ้านเพราะว่าโดยส่วนตัวหนูอะค่ะก็จะเลี้ยงน้องหมาอยู่ที่บ้านด้วยอยู่แล้ว
อืมครับ
ก็เลยชอบแบบนี้
เออขอบคุณมากเลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าวิเศษมากๆเลยนะคะ คือคุณยุอิงอะอยู่ที่โคราชเลย ระยะทางไม่ใช่อุปสรรค
ใช่ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคน้องหมาจะต้องฉลาดเรียนรู้ไว
อ่า ใช่นะครับ
ต้องที่โค้ชชาวค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณที่ดูอยู่นะครับ แล้วก็มีน้องหมาอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นหมาเด็กหรือหมาโตแล้วที่แบบว่ามีปัญหาหรือพฤติกรรมที่แบบว่าเราหนักใจจริงๆ แบบเอาไม่ไหวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเห่าหรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถทักมาปรึกษาได้นะครับ ถ้ามาพูดคุยกันได้ที่เพจฝึกภาษาง่ายๆที่บ้านบายโค้ชชาวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณยุอิง คุณเฮง แล้วก็น้องปังปังไปแล้วครับ ทุกคน บ๊ายบาย